ขอแนะนำพอดแคสต์ Soft Skill Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skill Whisperer อี พี ที่ สิบสาม วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับยุ่งสริยาที่ปรึกษาการสร้างวัฒนธรรมองค์กรและ Action Learning Coach ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาสาระค่ะ ขอชวนเปิดตี้สุกี้โบราณก่อนเลย มีเจ้าไหนที่เป็นหนึ่งในใจกันบ้าง ช่วยแชร์ location มาให้หน่อยนะคะ เหตุเกิดจากว่าเมื่อวานค่ะ ได้มีโอกาสไปทานสุกี้โบราณเจ้าหนึ่งแบบบังเอิญ แล้วมันก็อร่อยพริ้มมากเลยค่ะ อารมณ์แบบอาหารรสมือแม่ ทำให้ส่วนหนึ่งในบทสนทนาค่ะ ก็คือการหาสุกี้โบราณเจ้าเด็ดนะคะ นอกจากเรื่อง location ของสุกี้โบราณเจ้าเด็ดค่ะ อีกหนึ่งในบทสนทนาที่เข้มข้นไม่แพ้กับซุปบักกุเตเลย ก็คือเรื่องของการรีวิวการทำงานในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสำหรับตัวยุ่งเองนะคะ ค่อนข้างเป็นปีที่ผาดโผนเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีหลาย task งานที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างแตกต่างกัน พอลองมองย้อนดูค่ะ ก็พบว่าในหลากหลายงานนี้ ก็จะมีงานที่จะมีความถนัดแล้วก็ความสนใจที่แตกต่างกัน มีช่วงเวลาที่เรารู้สึกสนุกกับงานมากๆเลย หรือว่ามันจะมีช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยเราหมดไฟหรือว่าเหนื่อยกับการทำงาน พอลองพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทีมอะค่ะ ก็พบว่าลักษณะงานในแต่ละสถานการณ์ที่ต่างกันเนี้ยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นอกจากการปรับตัวหรือว่าแก้ปัญหานะคะ ก็คือการรู้เท่าทันตัวเอง เพื่อที่จะได้รับกับสถานการณ์ตรงหน้า แล้วก็เลือกวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ยุ่งชวนดูสองปัจจัยที่สำคัญค่ะ ที่จะช่วยให้วิเคราะห์ตัวเอง แล้วก็ระบุ location พลังงาน แล้วก็พลังใจของเราได้ค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ คือ competence ค่ะ นั่นหมายถึงพลังงานหรือว่าความสามารถในการที่จะทำให้เราทำงานนั้นได้ ไม่ว่าจะมาจากทั้งความรู้ทักษะหรือว่าความชำนาญในงานค่ะ และส่วนที่สองนะคะ ก็คือ commitment ค่ะ ยุ่งเรียกง่ายๆว่ามันคือพลังใจค่ะ ก็คือเรื่องของใจใจทั้งหลายเลย ไม่ว่าจะเป็น passion ความสนใจ กำลังใจ แรงจูงใจ หรือว่าการมีไฟฮึดสู้ในงานนั่นเองนะคะ ทีนี้จะเริ่มเช็ค location ของตัวเองยังไงดี ชวนมาดูไปด้วยกันเลยนะคะ Location แรกนะคะ ก็คืองานที่เราเก่งด้วยแถมมีใจสุดๆเลยค่ะ เรียกว่าทั้งพลังงานและพลังใจเนี่ยเต็มเปี่ยมเลย อันเนี้ยน่าจะเป็น location ที่ทุกๆคนคาดหวังนะคะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราอยู่ใน location นี้ก็ enjoy เต็มที่เลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ถือโอกาสแบ่งปันความรู้หรือว่าพลังบวกให้กับคนรอบข้างด้วย ก็จะดีมากๆเลยนะคะ location ที่สองนะคะ ก็คืองานที่เรามีใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เก่ง ยกตัวอย่างเช่น สนใจเรื่องทำ online marketing มากๆเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ค่ะ ยังไม่เคยทำเลย สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้เลยก็คือหาช่องทาง upskill อย่างด่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหาแหล่งเรียนรู้หรือว่าไปประกบกับคนที่เขาเก่งๆนะคะ หรือว่าคนที่มีประสบการณ์ให้เขาช่วยสอนหรือว่าถ้าเราได้มีโอกาสทดลองทำเลยก็จะยิ่งดีเลยค่ะ ถ้า skill ไม่มีก็เติม skill นะคะ Location ที่สามค่ะ ก็คืองานที่ไม่มีใจแถมไม่เก่งอีกต่างหากค่ะ อาจจะเป็นงานงอกหรือว่างานที่เราได้รับมอบหมายมาแบบปัจจุบันทันด่วน แต่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ อันนี้สิ่งที่ทำได้เลยนะคะ อาจจะต้องไปลองค้นหาหน่อยค่ะว่าความสำคัญนี้ของงานคืออะไรบ้าง แล้วมันจะเชื่อมโยงกับคุณค่าในตัวเรายังไงได้บ้าง รวมไปถึงทางเลือกอื่นๆที่มีค่ะ เช่น ถ้าต้องทำ report ที่ลูกค้า request เพิ่มเติมมาค่ะ ในขณะที่เราก็มีงานล้นมือจริงๆ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ทำได้ค่ะ ก็คืออาจจะต้องไปหานะคะว่า โอ้ เราให้คุณค่ากับการสร้างมูลค่าในงานมากๆเลย เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราทำงานนี้ได้แปลว่าเราได้ช่วยสร้างมูลค่าในงานให้กับลูกค้า ยินดีมากๆเลย ถ้างานชิ้นนี้จะไปเป็นส่วนช่วยให้ลูกค้าสามารถปรับโครงสร้างองค์กรให้หลายๆฝ่ายนะคะ สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น ดังนั้นค่ะ สิ่งที่ทำได้ค่ะ ขอเจรจาหน่อยนะคะ ขอต่อรองเลื่อนไทม์ไลน์ออกไปอีกสักนิด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง แบบนี้ก็ค่อยมีกำลังใจในการออกแรงทำสิ่งที่เรามองว่ายากขึ้นมาเลย เรียกว่าเติมใจก่อน แล้วค่อยออกแรงเติม skill ค่ะ Location ที่สี่ค่ะ คืองานที่เราเก่งมาก เชี่ยวชาญมาก แต่ว่าตอนนี้หมดไฟค่ะ กรณีนี้นะคะ หาสาเหตุก่อนเลยค่ะว่าสิ่งที่ทำให้เราหมดไฟน่าจะเป็นเรื่องอะไร มาจากสาเหตุอะไร และแหล่งชุบชูใจของเราน่าจะมีอะไรได้บ้าง เช่น โอ้โห ทำงานหนักติดต่อกันมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ไม่ได้มีเวลาให้ครอบครัวเลย อาจจะขอลาไปชาร์จแบตกับครอบครัวสักหน่อย แล้วก็ค่อยกลับมาลุยต่อ หรือ โอ้ ทำงานได้ดีมากเลย ดีมาตลอดเลย แต่ไม่เคยได้รับคำชมเลยค่ะ น้อยใจจริงๆเลยนะคะ ก็เลยสิ่งที่ทำได้นะคะ ลองขอ feedback หรือว่าคำชมตรงๆจากเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานได้เลยเนาะ ถ้าหมดไฟก็เติมใจค่ะ เราจะได้ไปต่อได้นะคะ เห็นไหมคะว่าบางครั้งที่เราเจอปัญหาที่มองว่ามันยากจังเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเรามองที่ปัญหาก้อนใหญ่ค่ะ ก็เลยแก้ปัญหาได้ไม่ถูกจุด หรือว่าบางทีก็หลีกเลี่ยงที่จะแก้ปัญหา เพราะว่าแค่คิดถึงก็เหนื่อยแล้ว ทีนี้ถ้าวันนี้นะคะ เราลองใช้เกณฑ์ competence แล้วก็ commitment มาวิเคราะห์พลังงานพลังใจค่ะ เพื่อจะได้ระบุ location ของตัวเองให้ได้ก่อน จะได้ไม่หลงทางและก็แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะคะ เอาละค่ะ หลังจากฟัง อี พี นี้จบแล้วนะคะ ลองเลือกสักหนึ่ง task งานค่ะ แล้วระบุ location กันหน่อยค่ะ ถ้าหาได้เจอแล้วนะคะ ก็ลองแชร์ location มานะคะ เป็นกำลังใจให้มีพลังงานและพลังใจให้กับทุกๆ location เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้ทักษะที่เรามีเพิ่มมากขึ้น การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่จะกลายเป็นอุปนิสัยแห่งทักษะนั้นค่ะ พบกับ Soft Skill Whisperer ตอนต่อไปสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ